ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีระวัฒน์นะครับคุณผู้ชมอากาศเย็นมาเยือนแล้วฮะกรุงเทพวันนี้ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา หลายพื้นที่เหนือตอนบนของประเทศบนยอดภูยอดดอยบางที่ตัวเลขหลักเดียวแล้วนะฮะต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วยหลายคนหาเสื้อกันหนาวมาใส่แต่จะซื้อมือหนึ่งอุ้ยแพงเศรษฐกิจยุคนี้ประหยัดเงินดีกว่าซื้อมือสองก็ได้อาตัวละเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าร้อยกว่าซื้อมาแล้วอย่าเพิ่งรีบใส่ฮะย้ำว่าอย่าเพิ่งรีบใส่ซักทำความสะอาดก่อนนะฮะอย่างน้อยหนึ่งครั้งทำยังไงอะ อย่างแรกคุณเอาไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ซักตามปกติหรือถ้าไม่มีน้ำยาฆ่าเชื้อคุณเอาไปต้มกับน้ำเดือดก็ได้สิบห้านาทีแล้วก็เอาไปซักตามปกติแล้วค่อยเอามาใส่เพราะถ้าใส่ทันทีโดยที่ไม่ซักไม่ทำความสะอาดอันตรายตามมาแน่นอนมันจะมีหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพย่ำแย่เช่นอะไรครับอาจจะมีโรคผิวหนังกลากเกลื้อนนะฮะมันก็อาจจะติดมาเพราะเจ้าของเก่าเราไม่รู้เขาเป็นยังไงถูกไหมฮะสองคนที่เป็นภูมิแพ้อาจจะแพ้หนักเพราะบางทีแล้วตามเสื้อกันหนาวมือสองมันอาจจะมีฝุ่นอะไรต่างๆเกาะอยู่แขวนไว้นานไงหนึ่งปีก็ขายได้ประมาณช่วงที่อากาศเย็นเท่านั้นสามฮะก็อาจจะเป็นพวกพาหะนำโรคต่างๆพวกตัวเลือดตัวไรเห็บหะเหาหมัดโลนแบบนี้มันจะมีอาการผื่นคันต้องทำความสะอาดนะครับเหล่านี้คืออันตรายที่อย่ามองข้ามฟังคำยืนยันและคำเตือนครับ
เสื้อมือสองนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยที่ที่ที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะตั้งแต่ตัวเสื้อผ้าเองหรือตัวภาชนะที่บรรจุโรคที่สำคัญที่จะก่อที่เกิดจากเสื้อผ้ามือสองก็แต่โรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับนะอย่างเช่นโรคกลากโรคเกลื้อนอะไรเนี่ยสองก็คือโรคภูมิแพ้นะครับที่สามก็คือโรคที่เกิดจากสัตว์ที่ติดมาอย่างเช่น พวกเห็บหมัดหรือพวกโลนนะฮะเสื้อผ้ามือสองเนี่ยครับมันโดยเฉพาะเสื้อกันหนาวมันก็มีหลายลักษณะที่เราก็ต้องดูนะครับว่าร้านก็ควรจะเป็นร้านที่ได้มาตรฐานนิดนึงนะครับนะ เสื้อผ้าที่เอามาขายก็ไม่ควรกองไว้กับพื้นนะการทำความสะอาดก็มีหลายวิธีนะครับแต่วิธีหลักๆที่แนะนำก็จะซักแล้วก็ต้มนะครับนะก็คือไปซักด้วยน้ำยาซักผ้าธรรมดาหรือผงซักฟอกธรรมดาซักเสร็จแล้วก็ไปต้มในน้ำเดือดแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ
เราในฐานะลูกค้าซื้อมาแล้วซักก่อนใส่ส่วนพ่อค้าแม่ขายจัดเก็บจัดวางให้ดีด้วยนะฮะคือหลายคนจะกังวลไงว่าอุ๊ยอยากประหยัดเงินน่ะ
อืม
ซื้อราคาถูกๆกันเสื้อกันหนาวมือสองก็ได้
ครับ
แต่มันจะไม่คุ้มนะถ้าหากว่าเรารีบใส่ทันทีเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยค่ารักษาพยาบาลเผลอๆแพงกว่าค่าเสื้อกันหนาวมือสองอีก
ใช่
ใช่
เอามาซักก่อนเถอะเพื่อความสบายใจจริงๆ
นะ
ใช่
แค่กงแค่กลิ่นเราก็ไม่รู้ว่ามันไปโดนอะไรมาบ้างอะนะส่วนใครก็ตามที่ตอนนี้ใส่แล้วยังเอาไปซักทันนะครับอย่าลืมซักก่อนใส่ครับคุณผู้ชมครับ
เออ สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ